นะครับวันนี้ก็มีหลายกระแสนะครับก่อนที่จะมีการแถลงของศบคเดิมเนี่ยเขาก็จะมีการแถลงทุกวันเวลา 12:30 น.ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็มีการประชุมที่จะต้องมีสรุปประเด็นสำคัญอีกมากเลยทีเดียวก็เลยทำให้ต้องมาแถลงในเวลา 16 นาฬิกาก่อนที่จะมีการแถลงนั้นก็มีข่าวออกมาครับ
อืม
เรื่องของนายกรัฐมนตรีประกาศนะครับว่าไม่รับเงินเดือน 3 เดือนและก็ให้นำเงินไปใช้ประโยชน์สำหรับการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูเรื่องนี้กันนะครับในการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันนี้ก็เป็นไปตามที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแจ้งว่าจะไม่รับเงินเดือนในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 3 เดือนเพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชน โดยสำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็มีเงินเดือนนะครับคราวนี้เรามาดูกันชัดๆเลยว่าเงินเดือนนายกเนี่ยเด็กๆหลายคนอยากเป็น
อืม
เยาวชนหลายท่านบอกว่าอยากโตขึ้นมาอยากเป็นนายกเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ 75,590 บาทและก็อัตราเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับรวมรับทั้งสิ้นก็ 125,590 บาทต่อเดือน หากนำจำนวนเงิน 125,590 บาทเนี่ยมารวมกัน 3 เดือนนะครับก็จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 376,770 บาทนะครับ พอหลังจากท่านนายกออกมาประกาศเปรี้ยงแบบนี้ขึ้นมาก็มีรัฐมนตรีอีกหลายคนครับตามมาขานรับแนวคิดนี้ทันทีครับซึ่งคนแรกที่ประกาศตามมาก็คือนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากพรรคประชาธิปัตย์ก็สละเงินเดือนให้ไปทำอาหารกล่องให้กับกลุ่มเปราะบางและก็ผู้ที่กักตัวโควิดรวมไปถึงรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เหลือของพรรคพลังประชารัฐทั้งหมดด้วยก็ตามมาด้วยนะครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ออกมาขานรับต่อด้วยขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าถ้าหากสสคนไหนเนี่ยสมัครใจก็สามารถที่จะดำเนินการในรูปแบบนี้ได้แต่เท่าที่ได้ทราบข้อมูลมานะครับปัจจุบันค่าใช้จ่ายของสสทั้งฝ่ายรัฐบาลเองและก็ฝ่ายค้านเองเนี่ยนะครับก็นำไปช่วยเหลือประชาชนนั้นถือว่ามีจำนวนมากกว่าเงินเดือนอยู่แล้วดังนั้นก็ยังไม่มีการเรียกร้องให้จำเป็นจะต้องไปให้หักเงินเดือนกันทุกคนเนี่ยนะครับ
อืม